ร้านเกมต่างๆนะคะวันนี้แพ็กเกจความเร็วนะคะไฟเบอร์ออปติก เอ็ก นะคะเริ่มต้น หนึ่งร้อย เมกนะคะย้ำกันอีกทีนึงนะคะว่าแพ็กเกจความเร็วเริ่มต้น หนึ่งร้อย เมกนะคะดาวน์โหลดหนึ่งร้อย ดาวน์โหลดหนึ่งร้อยเมกนะคะและอัพโหลดสิบเมกค่ะราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะตรงที่พิเศษสุดๆกันเลยทีเดียวถือว่าแบรนด์นะคะแล้วก็ศูนย์บริการของทีบอร์ดแบรนด์ทุกศูนย์บริการค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้างเทสโก้โลตัสสุราษฎร์ธานีนะคะห้างสาไทยพลาซ่า ถนนคนเดินริมเขื่อนนะคะวันนี้เรานำพนักงานนะคะมาให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะสามารถสอบถามข้อมูลท่านได้สามารถสมัครการใช้งานกันได้นะคะตรงนี้เราทีบอร์ดแบนด์ให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะตรงนี้ความเร็วเริ่มต้นหนึ่งร้อยเมกนะคะไฟเบอร์ออปติกวันนี้คุ้มสุดคุ้มถือว่าคุ้มมากกันเลยทีเดียวนะคะความเร็วเริ่มต้นหนึ่งร้อยเมกนะคะราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าใดนะคะที่สนใจ ต้นๆนะคะทีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีของเราค่ะวันนี้เรานำทีมงานและพนักงานมาให้บริการลูกค้าทุกท่านในส่วน นะคะทีบอร์ดแบนด์ นะคะให้ไม่มีให้กับลูกค้าอย่างนี้กันเลยทีเดียวจะไม่มีให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะต้องที่นี่ที่เดียวทีบอร์ดแบนด์ค่ะอินเทอร์เน็ตดีอินเทอร์เน็ตเร็วต้องทีบอร์ดแบนด์นะคะถือว่า ทีบอร์ดแบนด์วันนี้นะคะลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่า ต้นๆนะคะทีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีของเราค่ะวันนี้เรานำทีมงานและพนักงานมาให้